ฝนจะมาอีกแล้วต้นเดือนตุลานะครับ ตรงยังไม่ได้กู้นะครับส่งที่ใส่ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณสี่ห้าวันแล้วครับ น้ำลดแล้ว นี่
วันนี้ย้ายไม่ปักเหรอ
ไม่เห็นครับนี่นั่นน่ะแกไม่เห็นแกก็ได้วันละสามโลนะครับนุ่น
เออเห็นแกปักอยู่
แกเดินอยู่ตรงนู้นนู่นครับ
แต่แกปักนู่นช่วง ค่ำ
ครับ น่าจะยังไม่ปักนะเห็นแกเดินอยู่นี่พูดแต่ข้าวสวยมากนู่นนู่นนู่นเห็นแต่หัวนู่น นี่วันนี้นะครับ พี่เข้ามาใส่เบ็ดนะครับนี่ นู่นอีกเจ้าหนึ่งโอ้เป็นตะมวนครับเลยครับ นู่นนู่นนู่นนั่นเจ้าของนาครับตาโหวตาโหว นี่นี่พี่เข้ามาใส่พี่อยู่บ้านไหนครับนี่
ๆนั่นตายแล้วก็
โอ้มาใส่ตะคอง อืมนี่ครับใส่เบ็ดนะครับอู้ข้าวสวยมากเลย
ใช่
เหยื่อไส้เดือนนะครับนี่ ได้ไหมพี่
มันก็ได้ทุกคืนอยู่นะ
สองสามโลได้ไหมหรือเกิน
เมื่อคืนก็ได้ประมาณสองโลนี่
โอ้ปลาช่อนเนาะส่วนมาก
ใช่ไปจนกับปลาหมอ
ปลาหมอ
ปลาดุกบ้าง
โอ้ได้ครบเลย น้ำไหลนะครับใส่ในคันนาเล็กๆในนี้ครับนี่โอ้แต่ข้าวสวยมากครับทุกผู้ชมดูท่วมหัวพี่เขาเลยหนูเขานั่งใส่เบ็ดอยู่นู่น ข้าวศรีสะเกษงามมากเลยปีนี้ นี่ครับ พี่เข้าบ้านไหมหรือว่าออกมา รอรอยามเลย
เข้าไปบ้านก่อนครับ
โอ้สองสามทุ่มค่อยออกมา
ใช่ประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มก็ออกมา
ใช่
อืม ไส้เดือนใหญ่เลยนะครับนี่เหยื่อพี่เขา ใส่ลงต่ำเลย เรามาดูวิถีชีวิตนะครับวันนี้การหาอยู่หากิน เมื่อเมื่อเช้านี่ยายแกแกหมานนะ
แกแกปักตรงนี้ไหม
แต่ไปได้สามโล
แกปักตรงนี้ไหม
ครับ แต่เมื่อวานไม่ได้มาผมไม่ได้มาไม่ได้ดูแกแต่เห็นแกเอาไปขายในหมู่บ้านอยู่ครับ
แกปักช่วงประมาณ ทุ่มหนึ่งอ่ะ
ครับโอ้ปักเย็นเพราะแกอยู่ตรงนี้เนาะอย่างว่าแหละ
ใช่
ไม่เหมือนพี่พี่ต้องเข้าบ้านกับกับ ไปพักก่อน นี่ครับต้องแหวกนะครับแหวก หาพื้นที่ใส่ ตะโวก็ใส่เหมือนกัน ตรงนี้มันแหล่งปลาอยู่แล้วนะพี่ ปลามันเยอะ
ใช่ มา
มันนามันลุ่มไหม
มาปักกับทีเนสบ่อยทีเนสไม่อยู่ปีนี้
เออไปไหนอ่ะไม่เห็นเลย
ไปกรุงเทพเห็นว่าไปทำงานไฟเห็นก็บอก
อืม เบ็ดสงสัยทำเองแล้วมั้งนี่
ทำเอง <laughs> ไม่
โอ้
ไม่เคยทำเหมือนกันเลย
อืมเอาพี่เป็นเขยเหรอครับพี่มาอยู่นี่
ใช่ผมอยู่ผมอยู่ใต้นู่น
โอ้คนใต้นะครับมาใส่เบ็ดที่ศรีสะเกษนะครับนี่โอ้ยินดีที่ได้รู้จักนะครับนี่
เออ <laughs>
จังหวัดอะไรครับพี่
นคร
โอ้นครนครนี่
ใช่ไม่ได้เป็นเมียอยู่นี่
โอ้นครนี่คงจะมีไม่มีนาใส่เบ็ดอย่างนี้มั้งครับ
ไม่มีมีแต่สวนยางต้มตาม
สวนยางแล้วก็ทะเลเนาะแถวสีชนเนาะ
ใช่
อืม แต่ก็ปรับตัวได้นะ <laughs> มาทำมาหากินตรงนี้ได้สุดยอดนะครับ
ลงมาอยู่นี่ใช่ลงไปปีก็ตกงาน
ตกตกงาน
ใช่บริษัทเจ๊ง
ตอนตอนแต่ก่อนอยู่กรุงเทพเหรอครับ
ใช่
โอ้
ลงลงอยู่
ตอนช่วงโควิดหรือเปล่าครับ
ใช่ช่วงโควิด
โอ้จากโควิดมาก็มาอยู่นี่ประมาณสองสามปีแล้วมั้งนี่
ไม่ได้แค่ปีกับหนึ่งเดือน
โอ้ปีกว่าๆเองแต่ก็ใส่เบ็ดเป็นนะครับท่านผู้ชม
อือหือ
<laughs> ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่
ที่แม่ได้สอนนะ
โอ้มีมีครูคนสอน
ใช่
เนอะสุดยอดนะครับ พี่มาจากนครนะครับนี่ มาทำมาหากินที่นี่เลยที่มาบ้านมาอยู่บ้านแฟนนะครับ ที่ศรีสะเกษนี่แหละก็ เรียนรู้วิถีชีวิตหนุนพาพี่โอ้ แล้วก็ใส่เบ็ดเป็นเลยนี่สุดยอดเลยไปผมมองเบ็ดนี่แกเหลาเองเลยครับนี่สุดยอดเลย
เจ้าแตว่าซื้อก็
อืม แต่ก็ทำได้นี่ตอนเด็กๆผมก็อย่างเงี้ยพี่
ซื้อก็ทำสวยอยู่แต่ซื้อก็
แต่ว่ามันก็เหมือนกัน อยู่ที่เราจะ
ผมว่ามันมันก็ติดหมดนะเบ็ดนี่
ติดติดใช่ใช่ผมก็คิดอย่างนั้นครับ แต่ว่าผมผมเด็กๆผมเคยทำไงพี่ เคยทำแบบนี้เหมือนกันเบ็ดเนี่ยเหลาเองนะไม่ต้องไป มันไม่มีตังค์ซื้อแต่ก่อน เราประหยัดด้วยเนาะเราจะหากินเราจะไปซื้อเขาอีก เอาละครับ พี่เขาก็จะออกมายามนะครับนี่กี่หลังพี่ถึงร้อยหลังไหม
หกสิบ
โอ้ใส่ย่อมๆนะครับหกสิบนี่ อีกหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ทางออกมาก็ประมาณสักหนึ่งกิโลนะครับนี่พี่มาใส่เบ็ดนะครับ มามอเตอร์ไซค์นะครับ ดูข้าวดูบรรยากาศที่นี่นะครับ ที่ศรีสะเกษสุดยอดเลยผมได้รู้จักพี่เขาด้วยนะครับ จากนครศรีธรรมราชอยู่ที่ศรีสะเกษนะครับ โอ้ฝนถ้าฝนตกยิ่งติดดีนะพี่นะ
ใช่เห็น เขาบอกแค่ว่าอย่างนั้นนะ
เออ นี่ยังถ่อมอยู่นะครับ ว่าเขาบอกจริงๆแล้วก็ได้เป็นวันละเป็นโลนะ <laughs> พูดพูดยังถ่อมอยู่ <laughs> เออ อืมสุดยอดนะครับนี่ โอ้ แหวกข้าวดิ แต่ของพี่น่าโดนอยู่เพราะว่าปลามันเยอะตรงนี้ น่าโดนมากเลย ดูวิถีชีวิตใส่เบ็ดปลา เพื่อเดินกลับอาจจะได้นะ
อาจจะผิดก็ได้
ครับ
ฟังนี่
ใส่ไปเรื่อยๆอ่ะเรามาดู บรรยากาศสบายๆนะครับ การหาอยู่หากินของพี่น้องนะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับ ยามเย็นๆนะครับ ต้นข้าวสวยๆ เหยื่อนี้ก็ต้องไปหากุดที่มันมีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะบางคนเขาก็ใช้เขียดนะครับ เขียดแล้วก็ปลาหมอเล็กนะพี่เคยใส่ไหม
ใช่
อืมไส้เดือน
พ่อหมอกับไอ้เห็นที่
กบพี่เคยใส่ไหมกบ
ยังไม่เคยใส่
อืม เบ็ดกบนะ
อืมยังไม่เคยปักเลยเบ็ดกบ
โอ้ปักแต่เบ็ดปลา นู่นนู่นปลามันบอนโอ้
ปักปลา
เนี่ยเผลอๆพี่เดินกลับพี่จะได้ผมว่ามันจะเล่นเลยแหละ
เบ็ดกบเขาโอ้ยเบ็ดกบเขาก็ได้เองก็ปักอ่ะ
ครับ อืม พี่เขาใส่เบ็ดเดินมา ตรงนั้นท่วมหัวเลยข้าว งามจริงข้าวก็ขอหนึ่งศูนย์ห้านะครับนี่ ใกล้จะออกรวงนะครับ ท้องกลมนะครับ นี่เป็นตัวบ้านนะครับ บ้านกลางนาของป้านะครับ เมื่อกี้เรามาดูพี่เขาใส่เบ็ด จากหัวนาคันนาตรงนี้นะครับนี่คันนาเล็กๆนะครับนี่เดินตรงมาตรงนี้ นี่ฝนก็ครึ้มๆนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้ที่ตะวันตกนะครับ อันนี้ที่ตะวันออกกำลังครึ้มมาเลยนะครับนี่ มาทุกวันนะครับ ช่วงนี้ เมฆฝน นี่คือเบ็ดยายใส่ทุ่มหนึ่งนะครับ เพราะว่านาอยู่ตรงนี้ ใส่แล้วก็ยามเลยนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งถึงแกจะใส่นะครับอู้เสียงฟ้าร้องนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ บ้านกลางนานี้งานเยอะนะครับ ลูกชายยังไม่กลับมานะครับ บรรยากาศนะครับสำหรับ นะบ่นหาลูกชายทันทีเลย งานหลายปีมือนี้ สำหรับเย็นนี้ก็เก็บบรรยากาศยามเย็นๆมาฝากนะครับสำหรับ ท้องทุ่งนาก่อนที่จะออกรวงเป็นสีทองไหมคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ